โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับพบกับผมช่างโบ๊ทนะครับ อ่า ข้างหลังผมนะครับ ก็คือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น บี เอ็ม นะครับ F ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ก็หลังจากคลิปที่แล้วที่เราดูก่อนติดตั้งนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าโฉมใหม่หล่อขนาดไหนนะครับผม อ่า ที่เราเห็นตัวนี้ครับ ก็คือวงแหวนนะครับ รูปแบบใหม่นะครับ ตัวนี้เขาจะเรียกว่า Aventador นะครับ ก็คือใส่ใหม่นะครับ พร้อมกับตัวกรอบเลนไฟหน้าใหม่นะครับ อันนี้ดูรถดูหรูดูสวยขึ้นมานะครับ พร้อมกับตัวชุดเลนอัปเกรดความสว่างนะครับ ตัวนี้เป็น Bi-Beam นะครับ เป็น Bi-LED รุ่น บี สิบ นะครับ หกสิบห้า วัตต์นะครับ เปิดไฟครับ อ่า นี้จะให้แสงที่คมชัดนะครับ ก็คือทำงานไวนะครับ เปิดปุ๊บติดปั๊บนะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูแสงนะครับ อันนี้ข้อแตกต่างนะครับ สูงครับ Bi-LED ตัวนี้มีสูงต่ำในตัวเหมือนเดิมนะครับ ร้อนแสงผ่านฟิล์มนะครับ สูงครับ ชัดเจนมากนะครับไหนลองปิดครับ เปิดครับ ไม่ต้องรอนะครับ ตัวนี้มาไวนะครับ โอเค ก็สำหรับเคสนี้นะครับ ก็จบสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราไปส่งรถกับลูกค้านะครับ ก็ยังไงฝากติดตามนะครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ ได้ทุกสาขานะครับ วันนี้ครับผมช่างโบ๊ท Review นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ